เจาะลึกลงไปอีกว่าโลกียะเป็นอย่างไรโลกุตระเป็นอย่างไร อาตมาก็พยายามที่จะวิจัยให้เห็นว่าจุดแยกของความเป็นโลกียะมาเป็นโลกุตระในจุดแยกอยู่ตรงไหน จุดแยกของโลกียะจะมาเป็นโลกุตระนั้นก็คือ คุณต้องอ่านใจในใจของคุณเป็น คุณต้องรู้อาการของใจในใจของคุณให้ได้ อย่างเป็นจริง คุณมีสัญญามีธาตุรู้ธาตุกำหนดรู้ ทุกคนมีสัญญามีสัญญาณสัตว์เดรัจฉานมีสัญญามีสัญญาณกำหนดรู้ทั้งนั้นน่ะ แต่กำหนดรู้โดยอัตโนมัติกำหนดรู้โดยธรรมชาติกำหนดรู้โดยสัญชาตญาณเฉยๆยังไม่มีสติสัมปชัญญะปัญญา ที่กำหนดรู้แล้วก็ควบคุมการรู้แยกแยะความรู้เลือกเอาความรู้ที่ควรจะ ต้องทำ ควรต้องปฏิบัติและมีอำนาจ ทางพลังงานจิตมีอำนาจเหนือที่จะ เอาอะไรได้ไม่เอาอะไรก็ได้ จิตมีรูปมีนามและแยกกันได้เทวะแยกไม่ได้ตีไม่แตก เพราะจะแยกมาเป็นสองมาเป็นดีเป็นชั่วมาเป็นควรไม่ควร มาเป็นละเอียดจนกระทั่งถึง รูปกับนาม หนึ่งเป็นตัวถูกรู้สองเป็นตัวรู้โดยจิตของเรานี่สลับสับเปลี่ยนรู้ไม่รู้รู้วัตถุนะมารู้ได้แหละมารู้ข้างในจิตเอง และให้จิตเองรู้จิตเอง จิตตัวรู้จะเป็นประธานใหญ่ที่จะไปรู้ แล้วก็จะกลับรู้ให้ไปเป็นตัวถูกรู้ จิตเองของตัวเองเนี่ยมันเป็นได้ทั้งตัวถูกรู้และเป็นตัวรู้ซะเอง และตัวรู้นี่แหละเป็นตัวประธานใหญ่ หรือจะยอมให้ถูกรู้เฉยๆก็ได้ ไม่ยอมหรอกมันเป็นสภาพนั้นจริง เราก็ต้องรู้ คนที่ยอมให้ถูกรู้และยอมให้เป็นผู้แพ้ยอมให้เป็นผู้รับใช้ยอมให้เป็นตัวสำรองหรือแม้แต่ยอมให้เขาเข้าใจว่าเป็นผู้ผิด ยอมให้เขาเข้าใจว่าเป็นผู้ผิด นะ จริงๆแล้วเรารู้ดีว่าเราผิดหรือเราไม่ผิด เราเองเราไม่ได้ผิด แต่เราจะบังคับให้เขารู้ว่าเราถูกไม่ได้ เขามีภูมิรู้เท่านั้นและเขารู้ว่าไอ้สิ่งที่ผิดที่ถูกนั่นน่ะมันเป็นการรู้ที่ยัง กลับกันอยู่ เขายังรู้ถูกเป็นผิด เขายังไปยึดเอาผิด เป็นถูก เป็นอย่างนี้เราก็รู้ว่าเขามีภูมิเท่านี้ เขารู้เท่านี้ อ้าวก็ต้องยอมเขา เขาจะยึดผิดอยู่เป็นถูก เราจะไปบังคับเขาได้ไงอ่ะ ก็ได้แต่อธิบายได้แต่ยืนยันได้แต่แนะนำได้แต่พยายามที่จะ ทำยังไงจะให้เขาเข้าใจถูกต้องจริงๆเข้าไปเท่าที่เราจะสามารถ เมื่อสุดสามารถของเราแล้ว เราก็จบก็วาง ดึงดันไปมากกว่านั้นไม่ได้ เราก็รู้ที่จบ รู้ที่หยุด คำตอบของพระพุทธเจ้านั้นคือ ความเห็นของเธอก็เป็นอย่างหนึ่ง และความเห็นของเราก็เป็นอย่างหนึ่ง เขาเห็นอย่างนั้นเราเห็นอย่างนี้จริงๆก็ให้เขามาเห็นอย่างที่เราเห็น มันไม่ได้ ก็ต้องจบ นี่เป็นต้น นี่เป็นสุดยอดแห่งความรู้เลย นะเป็นสุดยอดแห่งความรู้ที่เรา จะต้องเข้าใจอันนี้ให้ได้ นะ สรุปแล้วโลกุตระเป็นอย่างไรโลกุตระต้องรู้จักจิต จิตเจตสิกต่างๆแล้วยิ่งไปรู้ละเอียดถึงขั้น เวทนา108แล้วก็แยก โลกุตระเนี่ยแยกตรงที่อันหนึ่งยังเป็นแบบโลกีที่ไม่ออกไปจากความรู้ ในแวดวงเก่า นะ ซึ่งความรู้โลกีนั้นยังเป็นความนิรันดรความรู้โลกียังไม่มีทางที่จะ ลดลงมาไม่มีตัวตน ลดจากสองมาเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นโลกียะนั้นตีสองไม่แตกแล้วจะอยู่กับสองนี้ไปตลอดกาลเป็นเทวะเนี่ยแปลว่าสองเนี่ยเดวะเดวะเนี่ย เขาก็จะยึดอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะเขาตีไม่ได้เขาตีไม่แตกเขาแยกไม่ออกจริง นะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องความไม่รู้เป็นอวิชชาของโลก อวิชชาของโลกอันนี้เป็นสองอันปรุงแต่งกันอยู่เรียกว่าสังขาร เพราะฉะนั้นเขาเอาวิชาเขาจึงมีสังขาร สังขารนี่แหละสังขารโลกียะเราแยกได้เป็นวัตถุเป็น อุตุนิยามเป็นพีชนิยามเราก็ยังแยกได้ดีแต่จิตวิญญาณนี่ไม่ง่าย เพราะเราแยกไม่ออกเขาแยกวิญญาณไม่ออกถ้าแยกออกก็ได้รูปได้นาม ซึ่งสูงรู้ ก็จิตนี่แหละจิตถูกรู้จิต แล้วนามเองรู้จิตเองรูปนาม เพราะอยากรู้รูปนามคุณก็ไม่มีผัสสะ ก็เกิดตัววิญญาณที่เป็นรูปนาม แล้วแยกออกมีการเชื่อมโยงกันอยู่เรียกว่าอายตนะ สรุปไปเป็นอีกทีนึงก็เรียกว่าเป็นอารมณ์เรียกว่าเป็นเวทนา ผัสสะแล้วก็เกิดอายตนะแล้วเกิดเวทนา เวทนาคือความรู้สึกหรืออารมณ์ ก็ไปเรียนรู้เวทนานี่แหละแยกถึง108 เพราะถ้าเข้าใจจุดสำคัญเลยคือเวทนา108เข้าใจสภาวะครบ โดยเฉพาะแยกมโนปวิจาร18ไอ้ที่แยกเป็นอย่างโลกี ทั่วไป เป็นโลกุตระที่มีความรู้ลึกซึ้งในโลกี และแยกโลกีนี้ออก ไม่เป็นไปอย่างโลกีเป็น โลกียังจะอยู่นิรันดร โลกุตระ ลดละไม่อยู่นิรันดร โลกียังมีสุขมีทุกข์โลกุตระ ไม่ละสุขทุกข์ก็หลอกทั้งนั้น แล้วก็เป็นสองทั้งนั้น สุขทุกข์มันก็อันเดียวกันนะ นอกจากคุณไปยึดมันเองเท่านั้นเองจิตของคุณเองคุณไปยึดว่ามันอย่างนี้ทุกข์อย่างนี้สุขอย่างนี้สุขนี้สุข ผู้ที่ เข้าใจแล้ว ไม่ไปหลงไหลได้ปลื้มหรอกสุขก็ดีใจทุกข์ก็ไม่ดีใจไม่ นะหรือไปกดข่มเอาว่าสุขกับทุกข์เนี่ยมันไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์โดยกดข่มไอ้แบบนี้ก็ นิรันดรเหมือนกัน จมไปอีก ก็มันมีสองเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยมนุษย์โลกสามัญเขาก็แยกทุกข์แยกสุขทั้งนั้น เราก็รู้ว่าเขา แต่เราก็ สุขก็ได้ทุกข์ก็ได้แต่เราไม่เอาแล้วทุกข์มันประกอบไปด้วยความไม่ดีงามเอาแต่สุขอย่างเดียวสุขอยู่ก็ติดอยู่อีก เพราะฉะนั้นเราไม่ยึดทั้งสุขทั้งทุกข์ หมดพลังงานที่จะยึดตัวตน เพราะฉะนั้นเมื่อจบ ตายหรือจบ พลังงานไม่ยึดกันเลยมันก็สลายไปเป็นอื่นๆไป เป็นอะไรไปเลยครับความเป็นตัวตนก็หายไปเลยกับทุกๆอย่างมันไม่มีเหลือความมายึดเป็นสังขารมายึดเป็นตัวตนแล้ว พยัญชนะอธิบายก็ได้แค่นี้ก่อน นะ สรุปอีกทีที่ถามมาเนี่ยโลกุตระเป็นอย่างไร ถามไปให้ตายก็ยากที่จะเข้าใจมาปฏิบัติอย่าเอาแต่ถามเอาถามได้แค่รู้รู้รู้ อีกเกิดอีกหลายชาติ ไปอธิบายแก่เขาฟังนี่ ปัญญามานั่งอยู่เนี่ย อธิบายเขาฟัง บอกว่าเอาแต่ถามนะมันไม่มีทางรู้จักหรอกมาปฏิบัติรู้ด้วยตนเองอธิบายปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิเขาให้เขาฟัง ต้องรู้ได้ด้วยตนตนจะมีธาตุรู้ตัวนี้บอกให้เขารู้ว่ามีธาตุรู้ที่ชื่อว่าปัญญา มันเป็นปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิปัญญานี่เป็นของตนของอื่นรู้แทนไม่ได้ แล้วเอามาอธิบายแทนกันอยู่นี่ไม่ได้ตนต้องรู้เองเลยบอกอ๋อไม่ต้องอาศัยเธอมาอธิบายหรอกฉันรู้แล้ว อันนั้นแหละ คือปัญญาฉันรู้แล้วเธอไม่ต้องอธิบายแล้วฉันต่างหากจะอธิบายเธอฟังอีกด้วยซ้ำ อย่างนี้ต่างหากคือปัญญา เพราะถ้ายังถามอยู่นี่แหละ ไม่มีวันรู้หรอก ต้องมารู้จนกระทั่งรู้จะไม่ต้องถามใคร มีแต่อธิบายคนอื่นต่อ อย่างนี้คือปัญญา นี่ก็นิยามของปัญญาอันหนึ่ง เขาปัญญานี่รู้จนก็ต้องไม่ต้องถามใคร มีแต่จะอธิบายคนอื่นต่อ และซักไม่จนด้วยปัญญา ซักไม่จนด้วย นะปัญญานี่ซักยังไงก็ไม่จนด้วย จะรู้มากกว่าเขาไง รู้มากกว่าเขาอธิบายเขาได้หมด ปัญญาจะต้องเหนืออยู่อย่างนั้นมันจะต้องเหนือกว่าเชโกอยู่อย่างนั้น นะ